สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2566 ค่ะ พบกับดิฉันจุธามาศผิดอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ร้องสื่อผู้สูงอายุทำบัตรประชารัฐไม่ได้ค่ะ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่หมู่บ้านบ้านปลือน้อย หมู่ 3 ตำบลปากน้ำปาน อำเภอปรานบุรี เป็นบ้านไม่มีบ้านเลขที่ นายกิติพงษ์เกตแก้วอายุ 71 ปี ผู้พิการเป็นอัมพาตครึ่งซีก
เออ
ได้รับความเดือดร้อนจากทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่ปี
เออ
60 ไม่ได้ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบคุณสมบัติจากกรมที่ดินพบว่ามีเอกสารสิทธิ์หนังสือรับรองการทำประโยชน์จำนวน 2 แปลง นส3ก เลขที่เอกสารสิทธิ์ 29 ตำบลนาสวน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เนื้อที่ 32.41 ไร่ และนส3ก เอกสารสิทธิ์ 30 ตำบลนาสวน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เนื้อที่ 39.4625 ไร่ ซึ่งในวันที่ไปแสดงตัวตนครั้งนั้นก็ได้ชี้แจงแล้วว่าตนเองไม่เคยมีที่ดินและไม่เคยไปจังหวัดกาญจนบุรีแต่อย่าง
ได้รับความเดือดร้อนเรื่องเกี่ยวกับการทำบัตรประชารัฐยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือตอนแรกผมยื่นเรื่องทำปี 60 นะ
ใด และได้ขออุทธรณ์ไว้ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน
แล้วพอไป
2560 แต่เรื่องก็ยังไม่มีความคืบหน้า
ที่ธนาคารไปยืนยันตัวตนเขาก็บอกว่า
และล่าสุดต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็ไปที่ธนาคารเพื่อแสดงตัวตน
ไม่ผ่าน เพราะว่า มีที่ดินของ
ตรวจสอบคุณสมบัติที่ไม่
ที่ดินอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่เมืองกาญครับ
ผ่าน ซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและถ่ายเอกสารให้ตนมาพร้อมแจ้งว่าไม่สามารถทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ เนื่องจากมีไม่ผ่านเกณฑ์อสังหาริมทรัพย์ เนื่องจากผู้ลงทะเบียนหรือบุคคลในครอบครัวมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ เกินกว่าที่โครงการกำหนด ทั้งนี้ยืนยันว่าไม่มีที่ดินที่จังหวัดกาญจนบุรีทั้งสองแปลงอย่างแน่นอน ไม่รู้จะไปพึ่งใครเพราะว่าตนเองเป็นผู้พิการอยู่คนเดียว เกรงว่าจะมีคนอื่นแอบอ้างนำเอกสารชื่อของตน ไปใช้หรือสวมสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินทั้งสองแปลงดังกล่าว ทำให้รู้สึกไม่สบายใจกลัววันข้างหน้าจะมีความผิด อยากให้ภาครัฐตรวจสอบให้ตนด้วย จะให้ตนเดินทางไปที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีตามเรื่องเองก็ลำบากเดินไม่สะดวก ขนาดเงินก็ไม่มีจะกิน อยากจะฝากผู้สื่อข่าวช่วยประชาสัมพันธ์ถึงความเดือดร้อนของตนให้ด้วยไม่รู้จะไปเรียกร้องจากใคร
แนะนำชื่อหน่อยครับเป็นชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อกิตติพงษ์เกตแก้วครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 71 ปี
เป็นไงครับคุณลุงเห็นว่าได้รับความเดือดร้อนเรื่องเกี่ยวกับการทำบัตรประชารัฐมันยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือตอนแรกผมยื่นเรื่องทำปี 60 นะ
อืม
แล้วพอไปที่ธนาคารไปยืนยันตัวตนเขาก็บอกว่าไม่ผ่าน
เพราะอะไร
เพราะว่ามีที่ดินของ
มีที่ดินอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่เมืองกาญครับ
ทำไมกี่แปลงไง
สองแปลง
อืมอ๋อเรา แล้วจริงๆแล้วเรามีไหมที่ดิน
ไม่มีครับไม่เคยรู้จักรู้จีดังนั้นไม่เคยไปด้วย
อืม อืมไม่เคยไปด้วย
ครับ
แล้วเราหลังจากนั้นเราทำยังไงบ้างอะ
ก็ผมก็ให้ไอ้ผู้ชายที่ทำธนาคารอยู่กรุงเทพนะเอ้ยออมสินนะ
อืม อืม
เขายื่นถอนให้
อืม
มันก็ไม่เสร็จ
มันก็ไม่ได้อะไรไม่ได้เรื่องอะไรเลย
มันก็ไม่เรื่องอะไรเลยแล้วผมก็ไปที่ที่ดิน นั่นนะที่ผู้จัดการธนาคารเขาเขียนให้ข้างหลังนั่นแหละ
เออเออเออ
นะเขาให้แนะนำที่ดินเนี่ยเขาเขียนบอกหมด
ตอนนี้เขาจะให้เราไปที่ไหนที่บึงกาฬ
เพราะ เขาให้ไปทำการไหวเลย
แล้วเป็นไงเราไปได้ไหม
ไปได้ไงอ่ะ
สภาพไหม
จะกินยังไม่มีสภาพก็แย่อย่างเงี้ย
โนก็เลยไปไม่ได้
ครับ
ก็เลยแล้วหลังล่าสุดนี่เห็นว่ามีการทำเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะได้ลุงได้ไปปะ
ไป
ไปแล้วยังไง
ก็พอไปยืนยันตัวตนเขาไอ้คนถามว่าเอ๊ะทำไมมันขึ้นตัวแดง เลขไม่ครบ10 หลักก็เขาไปเช็คดูใหม่
อืม
เขาบอกว่าลุงไม่พาเรามีที่มีครอบครองที่ดิน
เห็นว่าเป็นผู้พิการด้วยนี่เป็นยังไงครับ
เนี่ยเป็นแนวพึกซีกดอกซีกฝ่าซีกเลย
เป็นมานานอย่างลง
ประมาณ10 ปีได้
อืม ในส่วนที่ตอนนี้ที่ว่าเขาบอกว่าเรา มีที่ดินอยู่สองแปลงที่เมืองกาญเนี่ย เราจะทำยังไง ตอนนี้เราเคยยื่นเรื่องอะไรกับใครไหม
ผมก็ไปยื่นที่ผู้ใหญ่หลังออมสินนะ
อืมให้ตรวจสอบให้เราเป็นไง
เขาให้ตรวจสอบให้ทีเพราะผมวิ่ง
ว่า เพราะเราก็ยืนยันว่าเราไม่มีที่ดิน
ไม่มีอ่ะ
แล้วกลัวไหมกลัวว่าจะคนจะเอาชื่อเราไปใช้เอาไปลง
มันก็กลัวอยู่แล้วแหละแม่ผมมันไม่มีแต่ถ้าซวยเอาสิ
อืม
พอส่งภาษีย้อนหลังมาก็ยุ่งตาย
เออเราก็ยืนยันว่าเราไม่ใช่
ไม่ใช่แน่นอนอยู่มา71
อืม
ปีแล้วโอ้โหไม่เคยไปไหนเลย
ไม่เคยมีที่ดินด้วย
แล้ว เคยย้ายไปทิ้งไปที่อุทัยไปปลูกสับปะรดอยู่ปีฟ้ามั้งแล้วขึ้นไปริ้วอยู่ไปทำงานบริษัท10
เออ
กว่าปีแล้วกลับ
สุดท้ายนี่อยากจะวิงวอนภาครัฐให้ช่วยเหลือยังไงบ้าง
ก็ อยากให้ตรวจสอบเรื่องที่ดินเนี่ยเพราะผมไม่มีจริงๆผมได้ทำมีโอกาสทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้มั่ง
อืม อืม
มันก็แย่อย่างนี้ไม่มีรายได้เลย
แล้วเป็นผู้พิการด้วย
แต่ผู้สูงอายุกับผู้พิการสองอย่างเอง ทำอะไรก็ไม่ได้มันจะมีรายได้ยังไง
อืม
ไม่นี่เป็นคนรวยในที่ดินได้ชัดนี่
คลังประจวบแนะก่อนเสียสิทธิ์ค่าเดินทาง 750 บาทต่อเดือนค่ะ วันที่ 24 มีนาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานคลังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางพิสมัยแก้วแจ่มใสคลังจังหวัดประจวบ เปิดเผยถึงกรณีโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี พ.ศ. 2565 ว่า ได้มีการเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา และขณะนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิและยืนยันตัวตน ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นมา หากใครที่ตรวจสอบสิทธิและได้รับสิทธิ์ ก็จะต้องรีบมาดำเนินการยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารของรัฐทั้ง 3 ธนาคาร ประกอบด้วยธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกส.ได้ทั่วประเทศ โดยจะต้องนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดบัตรแข็ง และบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนมายืนยันตัวตนกับธนาคาร เนื่องจากสิทธิโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ครั้งนี้ จะเป็นการใช้จ่ายโดยผ่านบัตรประชาชน สำหรับบัญชีธนาคารจะเป็นของธนาคารใดก็ได้ทุกธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ สำหรับวงเงินที่ได้รับของผู้ที่ผ่านการพิจารณาอนุมัติ จะได้รับวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน 300 บาทต่อคนต่อเดือน จากร้านธงฟ้าและร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน จากร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนด และวงเงินส่วนลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง 750 บาทต่อคนต่อเดือน ใช้กับรถขสมก.รถไฟ รถไฟฟ้า BTS MRT และ ARL รถบขส.รถเอกชนร่วมขสมก.รถสองแถวรับจ้าง เรือโดยสารสาธารณะ ส่วนสิทธิค่าไฟฟ้าวงเงิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สิทธิค่าน้ำประปาวงเงิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ซึ่งจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ที่หน่วยงานกำหนด และต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ใหม่ทุกคน ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านการพิจารณาโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องรีบไปอุทธรณ์ภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ส่วนใครที่ได้รับสิทธิ์และยืนยันตัวตนไม่ทันภายในวันที่ 26 มีนาคม ก็สามารถยืนยันตัวตนหลังจากนี้ได้ จนถึงวันที่ 27 มิถุนายน 2566 ซึ่งวงเงินที่ได้รับเพื่อใช้สิทธิ์จะมีการทบยอดให้แต่แนะนำว่าขอให้รีบดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 26 มีนาคมนี้ เนื่องจากจะเสียสิทธิ์วงเงินส่วนลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง 750 บาทต่อเดือน โดยในพื้นที่จังหวัดประจวบมีผู้ที่ยืนยันตัวตนเสร็จสมบูรณ์ และรอรับการใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 เมษายนนี้แล้ว จำนวน 650,903 ราย ข้อมูลณวันที่ 22 มีนาคม 2566
นี่ในส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราเนี่ยนะคะ จำนวนที่ผ่านคุณสมบัติจริงๆนะคะ ตัวเลข 48,333 คนเนี่ยนะคะอันนี้เราขออนุญาตเน้นว่าเป็นส่วนที่มาลงทะเบียนกับหน่วยรับลงทะเบียนเรานะคะตั้งแต่โครงการเริ่มรับลงทะเบียนนะคะหน่วยรับลงทะเบียนเดิมก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะคะแล้วก็สำนักงานคลังจังหวัดแล้วก็ธนาคารกรุงไทยธกส.ออมสินทุกสาขานะคะก็เริ่มแรกเลยนะคะสิ่งที่เราจะต้องดูแลก็คือในส่วนของ 48,333 48,333 คนเนี่ยนะคะ33 รายเนี่ยนะคะที่เรามองว่ามีสิทธิ์แน่นอนนะคะที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้แน่นอนนะคะเราก็มีการประชาสัมพันธ์ไปว่าเมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยนะคะถ้า มีสิทธิ์นะคะก็ไปดำเนินการในเรื่องของยืนยันตัวตนต่อนะคะหน่วยที่รับยืนยันตัวตนเนี่ยนะคะก็มีอยู่ที่ธนาคารกรุงไทยธกส.และออมสินนะคะทั้ง3ธนาคารนะคะหลักฐานที่จะนำไปในขั้นตอนของการยืนยันตัวตนเนี่ยที่ทางธนาคารจะต้องใช้ประกอบในการดำเนินการเนี่ยนะคะก็คือ เรื่องแรกเลยก็คือบัตรประชาชนนะคะแล้วบัตรประชาชนต้องเป็นสมาร์ทการ์ดนะคะแล้วก็บัญชีนะคะบัญชีธนาคารเนี่ยนะคะมีเงื่อนไขว่าต้องมีการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะถ้ายืนยันตัวตนสำเร็จตั้งแต่วันที่1มีนาเป็นต้นมาเนี่ยนะคะถ้ายืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่26มีนานะคะ ก็จะสามารถเข้าร่วมโครงการได้ ตั้งแต่1เมษายนนะคะ1เมษายนก็จะมีเงินเข้ามาใน บัตรประชาชนนะสามารถที่จะเอาบัตรประชาชนตัวนี้ไป ซื้อของนะคะเบื้องต้นก็จะซื้อของก่อนนะใช้ในการใช้สิทธิ์ในการเดินทางอะไร ประมาณนี้นะคะจากที่ได้สิทธิ์จากโครงการเนี่ยได้ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะคะแล้วก็ถ้ายืนยันตัวตนหลังจากนี้นะคะก็คือจะเป็นช่วงนะคะยืนยันตัวตนสำเร็จนะคะภายในวันที่26 เมษายนนะคะท่านก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้คือเดือน พฤษภายืนยันตัวตนเรียบร้อยนะภายในวันที่ 26 พฤษภาก็ใช้สิทธิ์ได้คือเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็สิทธิ์นะคะถ้าภายในวันที่ยืนยันตัวตนได้ภายในวันที่ 27 มิถุนายนเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้เนี่ยนะคะ ตั้งแต่กรกฎาตรงเนี้ยนะคะจะ คือเขาเรียกอะไรสิทธิ์เนี่ยฮะก็อย่างเช่นซื้อของสินค้าตามร้านธงฟ้าเนี่ย300 บาทเนี่ยก็จะสมทบให้นะคะสมทบให้เหมือนท่านได้สิทธิ์ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นมา
ที่มาลงทะเบียนหลังจากนี้ก็คือจะเสียสิทธิ์ไม่มีการทบเงินให้ใช่ไหม
ค่ะไม่สมทบย้อนหลังให้ค่ะค่ะเราถือว่าเราก็มองว่าเราก็ให้เวลา มาพอสมควรแล้วสามารถที่จะดำเนินการอุทธรณ์ได้จนถึงวันที่1พฤษภา แต่ถ้าสมมติว่ามองแล้วเนี่ยนะคะอย่างเช่นที่เท่าที่ ทราบมาเนี่ยนะคะก็จะบอกว่ามีเงินฝากนะวันที่30 กันยายน65เนี่ยเกิน 100,000 ก็คือเกินตามที่โครงการกำหนดอันเนี้ยถ้าอุทธรณ์ไปเนี่ยนะคะก็คงไม่ได้รับการพิจารณาอยู่ดี
อุบัติเหตุรถกระบะพระเฉี่ยวชนจักรยานยนต์บาดเจ็บ1รายค่ะ เช้าวันที่ 24 มีนาคม 2566 ร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ บริเวณถนนทางเข้าหมู่บ้านหนองตาพดซอย 5 อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นเยาวชนหญิงหนึ่งรายไม่รู้สึกตัว จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานรถโรงพยาบาลชะอำเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นเยาวชนหญิงหนึ่งราย อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 172 หมู่ 5 บ้านหนองบอน อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ในสภาพศีรษะแตกนอนสลบอยู่กลางถนน เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลชะอำช่วยปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลชะอำ ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนของผู้บาดเจ็บล้มอยู่1คัน ห่างออกไปประมาณ 5 เมตร พบรถยนต์กระบะ4ประตูสีดำ ป้ายทะเบียนกไก่ทท8417 จังหวัดเพชรบุรี ในสภาพมีรอยเฉี่ยวชนที่ประตูด้านซ้ายเป็นทางยาวกว่า 2 เมตร ทราบชื่อคนขับคือนายสมชัยบุญซังอายุ 47 ปี ชาวบ้านบางเก่าอำเภอชะอำ นายสมชายเล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้พาพระครูไพโรจน์ใจปาใสเจ้าอาวาสวัดหนองตะพดและพระลูกวัดร่วม2รูป ไปบิณฑบาตและกำลังขับรถกลับวัด พอมาถึงที่เกิดเหตุได้มีรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บขับอยู่ข้างหน้า จากนั้นได้เลี้ยวรถตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด ตนจึงหักรถหลบแต่ไม่ทัน จนเกิดเฉี่ยวชนกันขึ้นทำให้เยาวชนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญคู่กรณีทั้งสองฝ่ายไปพูดคุยตกลงกันที่สถานีตำรวจภูธรชะอำต่อไป
ไม่แต่แสดงว่าเราขับตามน้องเขามาถูกไหม
คือ ผมขับมาอยู่ระยะนู้นน่ะตีมาแล้วผมจะแซงอ่ะแต่น้องเขามาอยู่ช่วงนี้แล้ว
เออ แสดงว่าเรา
คือว่าผมจะแซงขวาออกไง
แสดงว่าเราขับตามน้องเขามาถูกไหม
อ่า
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง 4 เจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ